นี่นะครับเราก็จะมารีวิว mod กันนะครับ เป็น mod ไอ้นี่รถอันนี้นะครับ เป็น mod รถเทรลเลอร์ดำนะส่วน โอ บี บี นี่ผมไม่แจกนะ เป็น โอ บี บี หายากอย่างหนึ่งเลยครับ ความจริงผมมีสองคันนะ อันนี้แปลงเองนะครับ ผมแปลงอันนี้จากชีวิตจริง สีดำโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ บี บี นี่มันมองไม่ค่อยเห็นเลย บนถนนจะเป็น มันแปลว่าอะไรบนถนน โอ บี บี อะไรก็ไม่รู้นะ โอ บี บี มืดดำมั้ง ทุกอย่างดำไปหมด หลบไปหน่อย คุณรถบัส ปินปีนปินกระปิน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 ปีนปินปินปีนปิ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 น